สวัสดีค่ะ พบกับครูหนิงนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาสำหรับวันนี้นะคะครูหนิงจะมาให้ความรู้นักเรียนนะคะ ในหัวข้อเรื่องการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ก่อนอื่นนะคะ การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเนี่ยเพื่อให้สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยนะคะ แล้วก็การที่ทุกคนเนี่ยเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็มีพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี แต่ อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ถ้าเราออกกำลังกายที่ถูกต้องแล้วก็เป็นประโยชน์เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสุขภาพดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าความสำคัญนะคะของการออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ให้มีสุขภาพดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนนะคะ ควรปฏิบัติให้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าปฏิบัติเกือบทุกวันก็ได้ค่ะ หรือที่เรียกว่าเป็นวิถีชีวิตนะคะ จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ มีพัฒนาการทางสังคมนะคะ จากการออกกำลังกาย หรือการเล่นกีฬากับผู้อื่นนะคะ รู้จักการใช้พัฒนาการทางสติปัญญานะคะ รู้จักรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะ แล้วก็มีน้ำใจนักกีฬาด้วยค่ะ จึงควรออกกำลังกายเนี่ยแบบไม่มากหรือน้อยเกินไปนะคะ ควรออกกำลังกายแบบทางสายกลางนะคะ ก็คือ ออกกำลังกายประมาณวันละ 20-30 นาทีค่ะ แล้วก็สัปดาห์หนึ่งเนี่ยออกกำลังกายไม่ต่ำกว่า 3 วันนะคะ แล้วก็ต้องคำนึงถึงความถี่ความหนักแล้วก็ความอดทนของร่างกายนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีความถนัดที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะชอบวิ่งเหยาะๆบางคนอาจจะชอบว่ายน้ำบางคนอาจจะชอบเต้นแอโรบิกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายกันบ้างค่ะ ว่าเราควรจะมีการเลือกอย่างไรนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีหลากหลายวิธีมาก ดังนั้นควรเลือกกิจกรรมในการออกกำลังกายเนี่ยตามที่ตนเองเนี่ยถนัดนะคะ โดยพิจารณาจากความเหมาะสมต่างๆ ดังนี้เลยค่ะ อย่างแรกก็คือเรื่องของเพศค่ะ ก็คือกิจกรรมการออกกำลังกายที่เหมาะสมเนี่ยกับเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันค่ะ เช่น กิจกรรมที่ต้องออกแรงมากๆนะคะ หรือปฏิบัติอย่างโลดโผนเนี่ยก็จะเหมาะสมกับเพศชายมากกว่าเพศหญิงนั่นเองค่ะ อย่างที่สองค่ะก็คือเรื่องของอายุค่ะ วัยที่แตกต่างกันย่อมมีความพร้อมทางด้านร่างกายไม่เท่ากันนะคะ เช่น วัยเด็ก วัยผู้สูงอายุนะคะ ความแข็งแรง ความว่องไวและความอดทนเนี่ยย่อมมีน้อยกว่าวัยหนุ่มสาวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของสภาพร่างกายค่ะ เช่นความอ้วนความผอมนะคะ รูปร่างเล็ก รูปร่างใหญ่ค่ะ ความแข็งแรง ความอ่อนแอเนี่ย แล้วก็เรื่องของอวัยวะบางส่วนที่ผิดปกติค่ะ บางคนอาจจะเป็นโรคหัวใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายเนี่ยควรจะมีการสำรวจตนเองก่อนนะคะว่ามีสภาพร่างกายที่เหมาะสมกับกิจกรรมที่จะออกกำลังกายหรือไม่นั่นเองค่ะ นอกจากนี้เราก็อาจจะให้แพทย์นะคะทำการตรวจร่างกายให้เราเป็นประจำก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะอย่างที่ 4 ก็เรื่องของความถนัดและความชอบค่ะ ควรเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายที่ตนเองเนี่ยถนัดแล้วก็ชอบนะคะ จะได้มีความสนุกสนานแล้วก็มีกำลังใจในการทำกิจกรรมอันนั้นค่ะ อย่างที่ 5 ค่ะก็เรื่องของความสะดวกค่ะ ควรเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายที่ตนเองเนี่ยจะทำได้สะดวกนะคะ ก็เช่นช่วงเวลา สถานที่แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ อย่างที่ 6 ค่ะก็คือเรื่องของฐานะค่ะ ควรเลือกกิจกรรมการออกกำลังกาย ซึ่งตนเองเนี่ยมีกำลังพอที่จะซื้ออุปกรณ์ค่ะ ที่ต้องนำมาใช้ในการประกอบการออกกำลังกายนะคะ เช่น อุปกรณ์บางอย่างเนี่ยมีราคาแพงมาก อีกทั้งยังต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเช่าสนามนะคะ สำหรับการออกกำลังกาย เช่นอาจจะเป็นพวกกอล์ฟหรือเทนนิสอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสัญญาณอันตรายว่า อะไรคืออันตรายและเราต้องหยุดการออกกำลังกายนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของหน้ามืดตาลายค่ะ เมื่อมีอาการอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเราควรจะหยุดออกกำลังกายนั่นเองนะคะ อย่างที่สองก็คือชีพจรเต้นเร็วผิดปกติ ก็คือหัวใจเราเนี่ยเต้นเลือดสูบฉีดตุบตับตุบตับเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่สามก็คือมีอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ คล้ายจะเป็นลม อันนี้คือเราก็ต้องหยุดออกกำลังกายเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะก็คือเหนื่อยผิดปกติ คือปกติเราทำอะไรแล้วเราก็แบบเหนื่อยก็จริงแต่ว่าอาจจะแบบเหนื่อยมากเป็นพิเศษอันเนี้ยเราก็ควรจะต้องหยุดการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะก็คือเรื่องของใจสั่นผิดปกติ อันนี้ก็คือบางคนจะรู้สึกอาการได้เองนะคะว่าใจมันวิววิวมันจะแบบตื่นเต้นแบบ ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปก็คือการหายใจติดขัดค่ะ ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยหอบหายใจไม่สะดวกอันเนี้ยเราก็ควรจะหยุดนะคะเพราะมันจะทำให้เราเกิดอันตรายได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการคลื่นไส้ค่ะ เมื่อเราออกกำลังกายมากๆแล้วเรารู้สึกคลื่นไส้อยากจะอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรจะหยุดออกกำลังกายชนิดนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันค่ะ ขั้นตอนการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เราควรจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ก็คือการยืดเหยียดร่างกาย ก็คือ ให้เราเนี่ยพยายามยืดเหยียดร่างกายกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อทุกมัดนะคะ ของร่างกายเช่นเหยียดขานะคะ ก้มศีรษะแตะเข่าอะไรเงี้ยค่ะค้างไว้ประมาณ 10-20 วินะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาประมาณเนี่ยทำประมาณ 5-10 นาทีก็คือในช่วงแรกนะคะ ก็คือการวอร์มนั่นแหละค่ะ เพื่อที่ให้เราเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้อย่างไม่เป็นปัญหาแล้วก็ไม่เกิดการบาดเจ็บนะคะ อย่างที่2ก็คือการอบอุ่นร่างกายค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายนะคะ โดยการเคลื่อนไหวร่างกายอาจจะเช่นวิ่งอยู่กับที่นะคะ วิ่งเหยาะๆหรือวิ่งระยะสั้นก็ได้ค่ะทำท่าทางการบริหารร่างกายจนมีเหงื่อซึมออกมาแล้วค่ะ แล้วก็หัวใจเริ่มเต้นเร็วขึ้น อุณหภูมิร่างกายก็เริ่มสูงขึ้นเนี่ย ช่วงนี้ใช้เวลาอีกประมาณ 5-10 นาทีค่ะ อย่างที่3นะคะ ก็คือขั้นตอนการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เริ่มด้วยการออกกำลังกายแบบที่ตนเองชอบนะคะ โดยเริ่มจากการออกกำลังกายอย่างช้าๆนะคะ ตามขั้นตอนแล้วก็เพิ่มระยะทางนะคะ เพิ่มเวลาทีละน้อยๆนะคะ ควรใช้เวลาในช่วงนี้ประมาณ 20 นาทีค่ะ และสุดท้ายก็คือการคลายอุ่นนะคะ ก็คือการทำให้กล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อของเราเนี่ย แล้วก็ชีพจรของเราเนี่ยกลับคืนสู่ในสภาวะปกตินะคะ ก็คือออกกำลังกายอย่างช้าๆนะคะ แล้วก็บีบนวดแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อ ยืดเส้นยืดสายอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ ทั้งหมดมี 4 ขั้นตอนเนี่ยก็จะประมาณรวมๆแล้วก็ประมาณไม่เกิน 20-30 นาที ก็จะทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายเสร็จใน 1 ครั้งค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูหลักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันบ้างว่า เราควรจะมีหลักการอย่างไรนะคะ ควรปฏิบัติตามหลัก 4 พอพานดังนี้เลยค่ะ ก็คือ 4 พอก็คืออย่างแรกก็คือพอใจค่ะ ก็คือความพอใจในชนิดหรือกิจกรรมที่ใช้ในการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นความสะดวกสบายใจนะคะ ไม่ใช่การบีบบังคับ หรือว่ามีการที่แบบถูกขู่เข็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะมีการปล่อยวางอารมณ์นะคะ ปฏิบัติกิจกรรมการออกกำลังกายตามที่ตนเองชอบนั่นเองค่ะ อย่างที่2ก็คือบ่อยพอค่ะ ก็คือความถี่นะคะของการออกกำลังกายนะคะ เป็นประจำนะคะ อย่างน้อย 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองค่ะ อย่างที่3นะคะก็คือหนักพอค่ะ หนักพอก็คือความหนักหรือความเหนื่อยในการออกกำลังกายแต่ละครั้งนะคะ ควรจะมีเหงื่อออกนะคะ หายใจแรงแล้วก็ลึกค่ะ โดยที่ไม่มีความรู้สึกแน่นหน้าอกนะคะ หายใจไม่ออกวิงเวียนศีรษะนะคะ ควรให้ชีพจรเต้นเท่ากับประมาณ 170 ครั้งต่อนาทีนะคะ อย่างที่4ก็คือนานพอค่ะ นานพอก็คือความนานหรือเวลาที่ใช้ในการออกกำลังกายนะคะ ติดต่อกันต่อครั้งเนี่ยไม่ควรน้อยกว่า 20 นาทีค่ะ ควรมีการอบอุ่นร่างกายสักประมาณ 5-10 นาที แล้วก็ผ่อนคลายหลังจากการออกกำลังกายอีก 5-10 นาทีก็จะถูกต้องตามหลัก 4 พอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการออกกำลังกายแบบเต้นแอโรบิกไหมคะนักเรียนเป็นการบริหารร่างกายเนี่ยที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเผาผลาญพลังงานได้ดี แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ การเต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพเนี่ยก็จะเป็นพวก aerobic dance ค่ะเป็นการออกกำลังกายที่นำท่าทางการบริหารทางร่างกายต่างๆเนี่ยมาผสมผสานกับการเคลื่อนไหวเบื้องต้น แล้วก็นำการเต้นรำมาผสมกันอย่างกลมกลืนนั่นเองค่ะ เป็นการออกกำลังกายที่ต้องการใช้ออกซิเจนตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลานานด้วยค่ะ เพื่อเป็นการออกกำลังกายที่ดีนั่นเองค่ะ การเต้นแอโรบิกเนี่ยจะทำให้ปอดแล้วก็หัวใจแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเต้นแอโรบิกกันค่ะว่า ในการเต้นแอโรบิกแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ 30-45 นาทีนะคะ โดยเราจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือขั้นอบอุ่นร่างกายค่ะ ก็คือเป็นการเตรียมร่างกายนะคะ ให้พร้อมที่จะออกกำลังกายเวลาสักประมาณ 5-15 นาทีค่ะ ต่อไปเป็นขั้นแอโรบิกก็คือฝึกต่อเนื่องนะคะ ให้ชีพจรของเราเต้นเนี่ย 170 ครั้งต่อนาที แล้วก็ลบด้วยอายุนั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้เราใช้ประมาณ 20 นาทีนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นผ่อนคลายค่ะ ก็คือฝึกให้บริหารร่างกายอย่างช้าๆนะคะ เพื่อให้การเต้นของชีพจรเนี่ยกลับสู่สภาวะปกติ ก็ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที นักเรียนน่าจะเคยเห็นเวลาที่เขาไปเต้นแอโรบิกกันใช่ไหมคะว่าตอนแรกๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มออกไปแบบช้าๆก่อน พอไปช้าๆแล้วก็เริ่ม เข้าสู่จังหวะตรงกลางก็คือจะอาจจะเริ่มเต้น มีจังหวะมีเพลงให้เรารู้สึกสนุกสนาน พอถึงขั้นตอนสุดท้ายเขาก็จะเริ่มเต้นช้าลงให้เรารู้สึกเหนื่อยแบบน้อยลงคือเหมือนประมาณว่าค่อยๆแบบจากที่เราเต้นมาเหนื่อยมากๆ ก็อาจจะทำให้เราเต้นเนี่ยช้าลงแล้วก็ทำให้เรารู้สึกหายใจสะดวกขึ้น แล้วก็คือการผ่อนคลายนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อควรระวังกันบ้างในการเต้นแอโรบิกก็ต้องมีข้อควรระวังนะคะ อย่างแรกเลยก็คือควรเริ่มต้นจากท่าที่เบาๆไปสู่ท่าที่หนักค่ะ อย่างที่สองก็คือไม่ควรหักโหมนะคะ ค่อยๆเพิ่มความเร็วจนร่างกายของเราสามารถปรับสภาพได้นั่นเองค่ะ อย่างที่3ก็คือไม่กลั้นหายใจนะคะ เมื่อออกแรงหรือยืดเหยียดกล้ามเนื้อนั่นเอง อย่างที่4ก็คือหายใจเข้าออกให้ถูกวิธีค่ะ ตามจังหวะการหดตัวของกล้ามเนื้อ อย่างที่5ก็คือช่วงเต้นแอโรบิกเนี่ยต้องเต้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่เต้นเต้นหยุดหยุดค่ะ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ได้ผลนั่นเอง ต่อไปอย่างที่ 6 ก็คือควรฝึกอย่างสม่ำเสมอนะคะ ครั้งละประมาณ 20-45 นาทีนะคะ อาจจะทำเป็นวันเว้นวันก็ได้ค่ะ จะทำให้เราเนี่ยมีความอดทนแล้วก็สามารถเต้นแอโรบิกได้อย่าง ง่ายดายนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์บ้าง ประโยชน์ของการเต้นแอโรบิกมีอะไรบ้างนะคะ การเต้นแอโรบิกให้ได้เกิดผลดีต่อร่างกายเนี่ยต้องทำดังนี้เลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของระบบการหายใจค่ะ ขณะที่เราเต้นแอโรบิกเนี่ยการหายใจของเราเนี่ยจะเร็วแล้วก็แรงขึ้นนะคะ เพื่อที่จะนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายมากขึ้น เพื่อที่จะไปฟอกเลือดที่ปอดแล้วก็หมุนเวียนมากขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างที่สองก็คือการสูบฉีดเลือดมากขึ้นนะคะ เพราะว่าขณะที่เราออกกำลังกายอย่างหนักเนี่ยหัวใจก็จะเต้นแรงนะคะ แล้วก็เต้นเร็วขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อก็ต้องการเลือดมากขึ้นประมาณ 10 เท่านะคะ จากปกติทำให้กล้ามเนื้อหัวใจของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างที่3นะคะก็คือหลอดเลือดขยายตัวค่ะ เพื่อที่เราจะสามารถนำโลหิตไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆ ได้ของร่างกายนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ความดันโลหิตของเราเนี่ยเป็นปกตินั่นเองค่ะ อย่างที่ 4 ก็คือระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเราเนี่ยการเต้นแอโรบิกเนี่ยจะทำให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราเนี่ยดำเนินได้อย่างรวดเร็วนะคะทำให้ไขมันสลายแล้วก็รูปร่างของเราเนี่ยก็จะสมส่วนด้วยค่ะ ต่อไปค่ะก็คือผ่อนคลายความเครียดค่ะ ขณะที่เราเต้นแอโรบิกเนี่ยประกอบเพลงเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายไม่เครียดนะคะ เกิดความสนุกสนานความสุขหน้าตาผิวพรรณของเราก็จะสดใสค่ะ เพราะว่าร่างกายของเราได้ขับของเสียออกมาจากทางเหงื่อนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตไหมการที่เต้นแอโรบิกบางคนโอ้โหสนุกสนานมากเลย เปิดเพลงที่เราชอบโหเต้นตามจังหวะนี้ค่ะ มันก็จะเป็นประโยชน์กับเรานะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการประเมินการเต้นแอโรบิกของตนเองแล้วก็ผู้อื่นบ้าง ว่าการประเมินเนี่ยจะเป็นอย่างไร ก็คือประเมินตนเองก่อนออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ขณะที่ออกกำลังกายแล้วก็หลังการออกกำลังกายว่าร่างกายของเราเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็ความสามารถในการออกกำลังกายอย่างไรนะคะ เราสามารถประเมินได้ดังนี้เลยค่ะ อย่างแรกคือก่อนออกกำลังกายเนี่ยให้เราเนี่ยสำรวจสภาพร่างกายของตนเองว่ามีอาการบาดเจ็บหรือไม่นะคะ หากพบอาการบาดเจ็บเราควรทำไมคะ หยุดการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ตรวจสอบความพร้อมของเครื่องแต่งกายนะคะสำหรับการเต้นแอโรบิกของเรานะคะ เช่นพวกเสื้อกางเกง รองเท้าผ้าใบนะคะ ซึ่งเราควรจะเตรียมให้พร้อมก่อนออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าถ้าเราเต้นแอโรบิกแล้วเราใส่เสื้อผ้าละไม่เหมาะสมเนี่ย มันก็จะทำให้เราทำไม่สะดวกแล้วก็เต้นแบบรู้สึกอึดอัดรำคาญอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราไปดูขณะการออกกำลังกายกันบ้างนะคะ ขณะออกกำลังกายเนี่ยให้เราทำการประเมินสภาพร่างกาย ขณะที่กำลังออกกำลังกายอย่างไรนะคะ ถ้าเราออกกำลังกายแล้วเราเห็นว่าเรามีความเสี่ยงนะคะ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยก็ให้เราหยุดออกกำลังกายนะคะ เช่นพวกอาการหน้ามืดเวียนศีรษะแน่นหน้าอกนะคะ เพราะว่าถ้าหากมีอาการดังกล่าวเนี่ยต้องให้รีบหยุดทันทีเลยนะคะ รวมทั้งการประเมินการเต้นของตนเองเนี่ยสามารถเต้นได้ตรงตามจังหวะนะคะ หรือทำท่าทางได้ถูกต้องตามกับผู้นำหรือไม่นะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เขาไปเต้นเนี่ยก็จะมีคนที่เป็นคนนำน่ะอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีคนที่ทำไมคะเต้นตามซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูซิว่าเราอ่ะเต้นถูกไหมทำตามเขาได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ และสุดท้ายค่ะ หลังการออกกำลังกายเราจะประเมินอย่างไรนะคะ ก็ให้เราทำการประเมินสภาพความเหนื่อยของตนเองค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบกับผู้อื่น เช่น การวัดอัตราการเต้นของหัวใจของเรานะคะ แล้วก็การพูดจาโต้ตอบนะคะ ว่าพูดได้อย่างปกติหรือว่าหอบเหนื่อยหรือเปล่า มีการพูดติดขัดไหมมีอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อหรือไม่นะคะ ซึ่งเมื่อเราออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ย อาการความเหนื่อยหรือความปวดเมื่อยเนี่ยก็จะต้องลดลงแล้วก็อาจจะต้องไม่ค่อยเกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อเรารู้จักการประเมินตนเองเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องแล้วก็สามารถรู้จุดบกพร่องของตัวเองนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาความสามารถในการออกกำลังกายของตนเองได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูคิดว่านักเรียนน่าจะนำการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเนี่ยไปใช้กับตนเองได้นะคะ ไม่มากก็น้อยบางทีเราก็ควรจะเลือกออกกำลังกายในสิ่งที่เราชอบนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถออกกำลังกายได้อย่างถูกต้อง แล้วก็สามารถทำได้อย่างเป็นประจำอย่างมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ